สวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับผม ก็นะครับสำหรับนะครับ รถพี่คนไหนนะครับที่ วิ่งไปแล้วนะครับผม มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับบางครั้งก็ รถมีอาการวูบนะครับ บางครั้งก็ รถไม่มีอาการวูบนะครับผม อาการนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ SCV นะครับผมอันนี้คือ SCV นะครับในรถรุ่น Isuzu D-Max นะครับเป็นปี 0506 นะครับผม ก็จะอยู่ตรงปั๊ม Common Rail นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนะครับในลักษณะของ ด้านหน้านะครับหรือในห้องเครื่องนะครับผมก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ SCV เขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับนะ อันนี้จะก็คือคอมแอร์นะครับนี่ ตรงนี้ก็คือคอมแอร์นะครับ SCV เขาจะลงไปอีกนะครับผมSCV เขาจะลงไปอีก อันนี้ปีกผีเสื้อนะครับปีกผีเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ลองไปสังเกตดูนะครับผม รถพี่ๆคนไหนนะครับที่ มีอาการไฟโชว์แล้วบางครั้งรถไม่วูบนะครับแต่บางครั้งรถวูบดับนะครับผมอันนี้ก็เป็นอาการของ SCV นะครับ ซึ่งนะครับผมถ้า ใช้ OBD2 นะครับหรือว่า Smart Gauge นะครับผม เช็คโค้ดดูแล้วนะครับผมปรากฏว่าเช็คได้โค้ด P1094 นะครับผม P1094 นะครับก็จะเป็นSCV ตัวนี้นะครับผม SCV ตัวนี้นะครับ นี่ครับ SCV ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงปั๊มความเร็วนะครับนี่ตรง ใต้คอมแอร์นะครับผมใต้คอมแอร์นะครับมองลงไปนะครับฝั่งแบตเตอรี่นะครับผม Isuzu D-Max นะครับผมปี 0506 นะครับผม SCV หรือปั๊มความเร็วนะครับเขาจะอยู่ ใต้คอมแอร์นะครับผมมองลงไปนะครับผมเนี่ยถ้าเห็นมีตัวอย่างเงี้ยนะครับติดอยู่ก็แสดงว่านั่นแหละครับ SCV นี่นะครับผม SCV นะครับผม ก็นะครับผมถ้าขี่ไปแล้วนะครับผมบางครั้งมันไฟโชว์นะครับแต่รถมันยังวิ่งได้คืออะไรนะครับผมก็คือว่าบางครั้งไฟมันโชว์นะครับแต่รูน้ำมันตรงนี้มันเปิดอยู่นะครับผม รูน้ำมันตรงนี้นะครับมันเปิดอยู่มันจึงทำให้ รถสามารถขับได้ไม่วูบไม่ดับนะครับผมไม่วูบไม่ดับ นะครับแต่ตัวมันก็คือว่าตัวมันเสียแล้วนะครับแต่มัน ไอรูตรงเนี้ยมันไม่ได้ปิดนะครับผมมันก็เลยจึงทำให้รถสามารถไปได้นะครับผม แต่ถ้านะครับเมื่อไหร่นะครับ รูตรงนี้นะครับไฟโชว์ปุ๊บนะครับรูตรงนี้มันดับ มันปิดปุ๊บนะครับผมนั่นแหละครับผม <laughs> เสียเงินจะมาเยือนแล้วนะครับผม นะครับถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่มี Smart Gauge นะครับว่า จับโค้ดดูแล้วว่านะครับขึ้นนะครับโค้ด P 1094นะครับผม เอ้ย ใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับผมถ้าโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับผมก็ ให้นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าครับผม SCV นะครับน่าจะ เริ่มมีอาการเสียแล้วนะครับผม ฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะครับผม ถ้าปล่อยไว้นะครับผมบางทีเรา ขับรถไปไกลๆนะครับ ไม่มีบ้านคนนะครับผมมันก็จะ เสียเยอะนะครับผมทั้งเสียเยอะทั้งเสียเงินทั้งเสียเงินเยอะทั้งเสียเวลาด้วยนะครับผม แทนที่เราจะไปถึงเป้าหมายหรือไปถึงจุดหมายของเราได้เร็วแต่กลับว่าเสียเวลานะครับเพราะว่า แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมก็ ถามว่าควรมีในรถไหมก็ควรมีในรถนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่ อยากจะทำให้สมมุติว่าเรานะครับขี่รถไปแล้วมันเสียข้างทางเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะครับก็มี บล็อกไอ้หกเหลี่ยมนะครับผมมีประแจหกเหลี่ยมแล้วก็เบอร์ ประแจเบอร์10นะครับ มีชุดหกเหลี่ยมนะครับ1ชุดแล้วก็มีประแจเบอร์14อยู่1ตัวนะครับแค่นี้ก็ สามารถเปลี่ยน SCV ได้ด้วยตัวเองนะครับผม ก็ยังไงก็ สำหรับพี่คนไหนนะครับที่ไม่อยากให้ SCV รถเสียแล้ว SCV เสียแล้ว รถไปต่อไม่ได้นะครับก็ควรที่จะมีนะครับติดรถนะครับผม ก็ตอนนี้ราคาไม่แน่ใจเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็ ซื้อศูนย์ก็ดีนะครับซื้อศูนย์ก็ดีนะครับผมหรืองบน้อยนะครับผมหรืองบน้อยก็ซื้อข้างนอกก็ดีนะครับ ก็ใช้ได้ผมก็ ลองใช้ดูนะครับผมก็ พอใช้ได้อยู่นะครับผม ครับ SCV นะครับ อย่าลืมนะครับผม ก็นะครับผมก็จะสรุปให้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เจออาการ เหมือนที่ผมนะครับพูดเมื่อกี้นะครับผมก็คือว่าขับรถไปแล้วนะครับผมบางครั้งไฟโชว์ นะครับรถมีอาการวูบนะครับบางครั้งไฟโชว์ รถไม่มีอาการวูบนะครับผมแล้วดับ พอดับเครื่องบางครั้งก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมหรือ บางครั้งนะครับขี่ไปแล้วนะครับผมรถวูบดับไปเลยนะครับผม พอ บิดกุญแจปิดนะครับบิดกุญแจเปิดนะครับแล้วสตาร์ทนะครับรถก็สตาร์ทติดปกตินะครับอาการนี้ก็คือเป็นอาการของ SCV นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับดูที่ เช็คหรือเปลี่ยนเลยนะครับผม SCV นะครับผม ก็จะโชว์นะครับถ้า เรามี smart gauge หรือ motor gauge หรือOBD2 นะครับผมก็ สามารถเช็คดูรหัสโค้ดนะครับผมซึ่งนะครับถ้าขึ้นมานะครับโค้ด P1094 นะครับผมย้ำนะครับว่า P1094 อันนี้คือ SCV Valve นะครับใน Isuzu D-Max ปี 0506 นะครับผม ก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องไล่เช็คดูสายไฟด้วยนะครับผมพวกปลั๊กไฟนะครับมันแตกมันหัก มัน หลุดหรือมันอะไรหรือเปล่านะครับผมต้องเช็คสายไฟด้วยนะครับผมแต่ถ้าเราเช็คสายไฟแล้วสายไฟดีวัดไฟแล้วไฟมาปกตินะครับอันนี้ก็คือ เป็นที่ตัว ACV โดยตรงก็ทำการเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็ซื้อมา ในราคา ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมนานแล้วนะครับผมซื้อมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนี่ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ซื้อจากศูนย์นะอันนี้ก็คือซื้อจากข้างนอกนะครับผม ซื้อจากร้านขายอะไรทั่วไปนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยผ่านจะไม่เคยใช้งานนะครับผม SCV ตัวนี้นะครับผม ก็เป็น SCV ใหม่นะครับผมซึ่งนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนนะครับมีอาการอย่างที่ผมบอกนะครับก็ถ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับก็มาหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำการเทสให้ทดสอบให้นะครับผมว่ามันเสียจริงหรือเปล่าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ SCV ใหม่นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็หลายพันนะครับผมหลายพันนะครับตัว SCV ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าพี่คนไหนไม่ค่อยมีตังค์นะครับก็มาผมก็ได้นะครับในกรณีที่ไฟโชว์บางครั้งไฟดับ ไฟ ไม่โชว์นะครับผมบางครั้งไฟโชว์แล้วดับ ก็มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสแกนดูโค้ดให้นะครับแล้วก็เทสให้นะครับผมว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับผม เพื่อที่จะช่วยลด ค่าใช้จ่ายลงนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผม ACV ตัวนี้ก็หลายพันนะครับถ้าไปเบิกศูนย์ก็หลายพันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะครับผม SCV จะเป็นตัวยาวนะครับผม จะเป็นตัวยาวมีอะแดปเตอร์นะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นหลังๆนะครับไม่แน่ใจว่าปี 2000 ไหนขึ้นนะครับผมมันจะเป็นตัวสั้นนะครับผมจะเป็นตัวสั้นตัวนั้นไม่มีอะแดปเตอร์นะครับผม ก็ ซื้อมาก็ใส่ให้ถูกด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าผมนะครับอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องซ่อมตามโค้ดนะครับผมจบที่สุดก็คือซ่อมตามโค้ดนะครับผมไล่เช็คตามโค้ดนะครับผม โค้ด ไฟโชว์แล้วเราเช็คเจอโค้ดไหนมาก็ซ่อมตามโค้ดตรงนั้นถ้าเรารู้นะครับผมว่าไอ้โค้ดตรงนี้คือจุดนี้นะครับผมครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องสแจะดีเซลด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม